สวัสดีครับ ผมนายวิศรุต แสนโกศิก นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่สาม วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณครูทวีศักดิ์ เรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพครู และตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านของครูทวีศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูกันว่าครูทวีศักดิ์นั้นน่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพครูขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณครูทวีศักดิ์นะครับ และวันนี้เราก็จะมาถามเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพครูประมาณ สองถึงสาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ครูคิดว่าอาชีพครูมีความสำคัญอย่างไรครับ
อาชีพครูถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เป็นผู้ครูเป็นผู้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังด้านจิตใจให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ มีคุณธรรมอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม อันจะก่อให้เกิด ความประพฤติการปฏิบัติตนที่ถูกต้องและเหมาะสมในสังคม นอกจากนั้นครูยังเป็นผู้ที่พัฒนาในเรื่องของความรู้ทักษะในด้านต่างๆให้กับนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้นำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้ในภายภาคหน้า แล้วก็มุ่งเน้นมุ่งเน้นโดยเฉพาะให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะให้มีความรู้ในด้านต่างๆเพียงอย่างเดียวนะครับ ต้องมีความดีงามในจิตใจ มีคุณธรรม มีจริยธรรม อันเป็นสิ่งที่ดีงามให้กับเขาด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียนเหล่านี้เนี่ยอาจจะเรียนเก่งอย่างเดียว แต่การประพฤติปฏิบัติตนอาจจะไม่ดีนะครับ ทำให้ชีวิตในภายภาคหน้าเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นนะครับ ในส่วนของครูเนี่ยจะมุ่งเน้นฝึกให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม ควบคู่ไปกับการมีความรู้ มีทักษะมีกระบวนการที่สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตในภายภาคหน้า และเยาวชนเหล่านี้นะครับ เมื่อเติบโตไปเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นกำลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศชาติ ให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และเกิดความสงบสุขในอนาคตต่อไป
งั้นเรามาเริ่มข้อที่สองเลยกันเลยนะครับ ข้อที่สองครับผมครูคิดว่าจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีความสำคัญหรือไม่อย่างไรครับผม
สำหรับจรรยาบรรณวิชาชีพครูนั้น ถือว่า สำคัญนะครับสำคัญมาก เนื่องจาก จรรยาบรรณวิชาชีพครูนั้นเป็น มาตรฐาน ที่กำหนดเป็นข้อบังคับ ให้ผู้ประกอบวิชาชีพครูทุกคน จะต้องประพฤติปฏิบัติ ตามข้อกำหนดข้อบังคับนะครับเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศ สถานะของครู เพื่อให้เกิด ความเชื่อถือเชื่อมั่น ในตัวครูนะครับเมื่อ เกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวครู นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองชุมชน และสังคมโดยรวมนะครับในเมื่อเกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นแล้วเนี่ย การกิจกรรมของครูเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นหากเกิดปัญหาใดๆชุมชนก็มีโอกาสที่จะเข้ามา ช่วยเหลือ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ในเมื่อเราเป็นครูนั้นถ้าหากผู้ปกครองศิษย์ ชุมชน ให้ความเชื่อถือไว้วางใจ นะครับที่จะเป็นผู้ที่สอนบุตรหลานของเขา ให้มีความรู้ความสามารถควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม นะครับ อันจะส่งผลให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ต่างๆได้ไปเป็นไปด้วยความราบรื่น โดยเฉพาะในปัจจุบันนั้น การจัดการศึกษาไม่ใช่เฉพาะจัดเฉพาะ คณะครูหรือผู้บริหารโรงเรียนอย่างเดียวนะครับ เป็นการจัดการศึกษาโดยมีส่วน ส่วนร่วมนะครับการจัดการศึกษาโดยมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้องค์กร รัฐบาลหรือองค์กรเอกชน ตลอดจนภาคีเครือข่าย ของ คณะกรรมการสถานศึกษาก็ดีนะครับ ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม จัดการศึกษาของโรงเรียนนะครับ เพื่อให้ตรงให้เป็นไปตาม ความประสงค์ของแต่ละชุมชน นะครับ แต่ละชุมชนนั้นมีความต้องการที่ที่ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละท้องถิ่นนะครับดังนั้นการจัดการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยมุ่งเน้นให้ให้ โรงเรียนเนี่ย จัดการศึกษาโดย ให้มีองค์กรภาคีเครือข่ายขององค์กรรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลก็ดีองค์กรเอกชนก็ดีหรือ ตลอดจนคณะกรรมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองผู้นำชุมชน ต่างๆเหล่านี้จะมีบทบาทในการ ที่จะเข้ามาร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ เป็นสิ่งที่ เราควรจะ ให้มีการจัดการศึกษาเพื่อ ให้เด็กในใน โรงเรียนในชุมชนนั้นมีความรู้ อย่างเต็มศักยภาพ ครับ
งั้นผมขอให้ครูช่วยยกตัวอย่าง ที่ครูนำจรรยาบรรณวิชาชีพครูอะไปใช้แก่กับนักเรียนหรือศิษย์อย่างไรบ้างครับผม
อ๋อสำหรับ การนำ จรรยาบรรณวิชาชีพครูไปใช้ โดยเริ่มแรกเลยก็คือ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญครูจะต้อง มีความตั้งใจ ในการที่จะ อบรมสั่งสอนศิษย์อย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถ นะครับเพื่อ ให้นักเรียนได้ มีความรู้ในด้านต่างๆมีคุณธรรมมีจริยธรรม ครูจะต้อง เอ่อให้ความรักความเมตตา กับศิษย์ นะครับด้วยความเสมอภาค โดยเฉพาะ มีความยุติธรรมนะครับเมื่อเกิดปัญหาจะไม่ลำเอียงตัดสินปัญหาด้วยเหตุด้วยผล ไม่ลำเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ครูจะต้อง เป็นแบบอย่างที่ดีงาม ให้กับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ทางด้านวาจาและจิตใจ ครูควรที่จะประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนเขาได้เห็นและได้ปฏิบัติตาม ครับครูก็มี ข้อที่จะ ตอบคำถามของ ของหนูที่ที่ได้ถามครูมา เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับความคิดเห็นของครูทวีศักดิ์เกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพครู และวันนี้ผมก็ได้ข้อคิดและข้อเสนอแนะมากมายเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพครูและวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ